หรอยจังฮู้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครัวหรอยจังฮู้ Local Kitchen จะมาบอกวิธีทอดปลายังไงไม่ให้ปลาติดกระทะนะครับ ติดตามชมกันได้เลย วัตถุดิบมีปลานะครับ ก่อนนำไปทอดผ่าท้อง บั้งล้างทำความสะอาด คลุกเกลือให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันพืช ใช้น้ำมันพืชในปริมาณที่ท่วมตัวปลานะครับ น้ำมันพืชที่ผมใช้จะเป็นน้ำมันปาล์มใช้สำหรับทอดนะครับ เกลือ 2 ช้อนชา ใส่น้ำมันพืชนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่เกลือนะครับ เกลือนะครับ ค่อยๆโรยเกลือลงไปนะครับ โรยไปทั่วก้นกระทะนะครับ เกลือจะช่วยให้ปลาที่เราทอดไม่ติดกับกระทะนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ แต่น้ำมันไม่ต้องร้อนมาก ไม่ต้องร้อนจัดนะครับ ให้น้ำมันร้อนปานกลาง อย่าใส่ปลาลงไปทอดตอนที่น้ำมันกำลังเย็นนะครับ เพราะว่าปลาที่เพื่อนๆทอดจะอมน้ำมันนะครับ ใช้ตะหลิวนะครับ เกลี่ยเกลือนิดหน่อยก็ได้ เกลี่ยเกลือให้กระจายไปทั่วท้องกระทะนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ ใส่ปลาลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผมใส่ไปเลยนะครับ ได้ครั้งละ3ตัวนะครับ ครับใส่ไปเลยนะครับใช้ตะหลิวนะครับแตะปลานิดนึงลองขยับขยับนะครับ ปลาสามารถขยับได้อย่างไหลลื่นนะครับ ขยับได้อย่างสะดวกปลาไม่ติดกระทะเลย ทอดไว้สักพักหนึ่ง จนปลาด้านนี้สุกนะครับ แล้วค่อยกลับปลาอีกด้านหนึ่ง กลับปลาอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็พลิกกลับนะครับ โอเคครับ แล้วก็พลิกกลับทีละตัวทีละตัวนะครับ พลิกกลับง่ายมากๆเลย หนังปลาไม่หลุดติดกระทะนะครับ หนังปลาสวยมากๆ ปลาที่เราทอดก็สวยนะครับ ทอดอีกพักหนึ่งนะครับ ให้ปลาสุกนะครับ ตักปลาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วนำไปรับประทานได้เลย เสร็จแล้วครับ ปลาทอดสวยๆ หน้าตาน่าทานมากๆเลย ปลาไม่ติดกระทะนะครับ มาทานปลาทอดด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ